อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นกิจกรรมที่ดีกิจกรรมหนึ่งเลยนะครับสำหรับการปั่น Bike for King ครับซึ่งเป็นการปั่นเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปีครับช่วงเช้าที่ผ่านมามีเหล่าบรรดาพสกนิกรชาวไทยมาร่วมกันปั่นเฉลิมพระเกียรติเยอะกว่า ห้าพัน คนเลยทีเดียวครับ กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาจัดยิ่งใหญ่ครับ Bike for King ปั่นเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบรอบ เจ็ดสิบ ปีครับโดยดรปัญญาหานลำยวงครับก็คือรองอธิบดีกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประธานการจัดงาน Bike for King เปิดเผยว่าทางกรมพละศึกษาครับได้มีการจัดให้มีกิจกรรมปั่นจักรยานขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบรอบ เจ็ดสิบ ปีในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะครับที่จะถึงเนี่ยโดยมีประชาชนนะครับวันนี้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าพัน คนและทางกรมพละศึกษาได้มีการจัดกิจกรรมแปลอักษรซึ่งเป็นคำว่า Bike for King เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับโดยใช้นักปั่นจำนวน หนึ่งพัน คนที่ลงทะเบียนกับทางกิจกรรมนะครับแล้วก็สวมเสื้อที่ทางกิจกรรมนั้นให้ไปครับเพื่อเป็นไฮไลท์พิเศษของงานและนักปั่นทั้งหมดเนี่ยนะครับยังได้มีการร้องเพลงสดุดีมหาราชาร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกับเปล่งเสียงดังๆนะครับคำว่าทรงพระเจริญนั่นเองครับ ทางนี้กิจกรรม Bike for King ครับได้เริ่มต้นขึ้นณสนามศุภชลาศัยครับจากนั้นขบวนนักปั่นเนี่ยได้เคลื่อนตัวสู่ถนนพระรามที่หนึ่งผ่านเส้นทางประวัติศาสตร์สำคัญมากมายครับไม่ว่าจะเป็นถนนราชดำเนินอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยลานพระที่นั่งมหาเจษฎาบดินทร์ท้องสนามหลวงครับวัดพระแก้วสวนสรานรมก่อนจะกลับสู่สนามกีฬาแห่งชาติอีกครั้งรวมระยะทางในการปั่นเมื่อช่วงเช้าทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตร ส่วนบรรยากาศของงานเต็มไปด้วยความคึกคักของเหล่าบรรดานักปั่นนะครับที่รวมตัวกันอย่างเนืองแน่นเลยนะครับเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมากหลายคนเขาบอกว่าเดินทางมาจากต่างจังหวัดเลยนะครับ
นาว ยี่สิบหกมาร่วมทัพด้วยนะ
โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ต่างก็ให้เหตุผลคล้ายคลึงกันบอกว่าต้องการที่จะแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับ
ก็เป็น ที่อยู่ช่วงข่าวค่ำกับผมแล้วก็อยู่ช่วงโลกคนเมืองเหมือนกัน
ซึ่งต้องบอกว่า พระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นทรงงานหนักเพื่อชาวไทยมายาวนานนะครับและหากมีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นพวกเขาก็พร้อมที่จะเข้าร่วมเสมอก่อนจะมีการปิดรายการนะครับด้วยภาพแห่งความประทับใจของเหล่าบรรดากองทัพนักปั่นนะครับได้รวมตัวกันถ่ายรูปหมู่นับเป็นการส่งท้ายบรรยากาศงานปั่นเฉลิมพระเกียรติได้อย่างสวยสดงดงามและก็อบอุ่นเหลือเกินแหละครับ